สวัสดีครับพบกับหมากรุกไทยรุกรับโรมรันใน อี พี ที่ หกร้อยเก้า ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จ้องส่องขุนจากระยะไกล เปิดฉากการโจมตี ส่งเม็ดขึ้นประจำตำแหน่ง ทิ่มทำลายหน้าเบี้ยกันหน่อยจ้า เม็ดขึ้นไปตามทางนะจ๊ะ ขึ้นก่อกวนยึดพื้นที่ แลกสลายตัวหมาก รักษาแท่นทางเอาไว้ ทิ่มเบี้ยเปิดคลองเรือจ้า จับเรือเอาทีเดินก่อน ปลดอาวุธหนักออกหนึ่งลำ จำเป็นต้องกินตาบังคับแลก เบี้ยฟรีหวานหวาน ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า ลองไล่ดูก่อนนะจะเผื่อหนีไม่เป็น หนีผิดเข้ารูปผักบุ้งไต่ราวจ้า มารับชมเกมกระดานที่สองกันต่อครับ ปูห้าเบี้ยเตรียมพร้อมโจมตี ส่งเบี้ยค้ำสูงยึดพื้นที่ ถามแลกเบี้ยเปิดคลอง เดินเก็บขุนให้เรือพร้อมรบ โคนคู่ไปแบบบัดดี้ช่วยเหลือกัน เรือมากันทำไมเยอะแยะ หลบตากดก่อนจ้าหวัดเสียว หลบก่อนม้ากินเบี้ยฟรี ได้เวลาขายของ ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า กำเนิดแฝดพร้อมกันติดติด ไล่ม้าหน่อยจ้า ขอจับโคนไร้ทางหนี ผูกพันกันเอาไว้ ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ